เรื่องมิได้ตรัสบอกมีมากกว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับณป่าไม้ประดู่ลาย ใกล้กรุงโกสัมพี ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตัดหยิบใบประดู่ลายขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คือใบประดู่ลายเล็กน้อยที่เราถือไว้ กับใบที่อยู่บนต้นประดู่ลาย อย่างไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใบประดู่ลายเล็กน้อยที่ทรงถือไว้มีประมาณน้อย ที่แท้ใบที่อยู่บนต้นประดู่ลายมีมากกว่า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องที่เราตรัสรู้แล้ว แต่มิได้บอกแก่ท่านทั้งหลายก็มีมากกว่าฉันนั้นเหมือนกัน เหตุไรเล่า เราจึงไม่ได้บอก ก็เพราะว่าเรื่องไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับทุกข์ ความสงบระงับ ความรู้ยิ่ง ความตรัสรู้ ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน เราจึงไม่บอกเพราะเหตุนั้น